ลับได้คมเร็ว ตรงทุกองศา โดยเครื่องมือลับโซ่เลื่อยยนต์ I-Max สามารถใช้ลับคมโซ่เลื่อยยนต์ได้ทุกขนาด ทุกรุ่น ทุกยี่ห้อ ไม่ว่าจะขนาดใหญ่หรือเล็ก ก็สามารถลับคมได้ มาพร้อมกับอุปกรณ์ที่ให้มาถึง 7 ชิ้น มีกระเป๋าที่พกพาง่าย สะดวก ม้วนเก็บได้สบาย ตัวตะไบขัด มีความแข็งแรง เหนียว ทน การลับคมก็ง่ายๆ เพียงแค่นำตัวรองแกนมาวางไว้บนโซ่ที่ต้องการลับ และนำตะไบมาวางให้ตรงกับองศาแล้วขัด เพราะตะไบสามารถลับได้ทุกองศาของฟันเลื่อย เพียงเท่านี้ฟันเลื่อยของท่านก็คมเหมือนใหม่ ทำให้ท่านประหยัดการซื้อโซ่ใหม่ได้ง่ายๆ หากท่านใดสนใจ สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่อินบ็อกซ์เลยครับ